กรดอะมิโน นิวคลีโอไทด์ ลิพิด ด้วยกับตัวของพวกมันเอง พวกมันไม่ได้แสดงถึงชีวิตอะไรเลย พวกมันเฉย พวกมันไม่ได้อยากแพร่พันธุ์ พวกมันไม่ได้เก็บข้อมูลในแง่ของความรู้สึก พวกมันไร้ซึ่งปัญญา พวกมันไม่ได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้วพูดว่า เฮ้ย พวกเรามารวมตัวกันเถอะ พวกเรามารวมตัวกันเป็นเซลล์ที่จำลองตัวเองได้กันเถอะ สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นครับ ลำพังเพียงสารเคมี พวกมันไม่สนเป็นสนตายหรือสนอะไรทั้งนั้น
การคัดเลือกโดยธรรมชาติใช้ไม่ได้ในการสร้างเซลล์แรกที่มีชีวิต เพราะว่าการคัดเลือกโดยธรรมชาตินั้นไม่สามารถทำอะไรใดๆได้เลย เว้นแต่ในความหมายของการสืบทอดและการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลง แล้วเลือกผู้อยู่รอดที่ดีที่สุดให้มีชีวิตอยู่ต่อไป
เพื่อให้มีการคัดเลือกเกิดขึ้นได้ มันต้องมีเซลล์ก่อนครับ ดังนั้นหากคุณต้องการพยายามอธิบายที่มาของเซลล์ คุณจะไม่สามารถใช้การคัดเลือกเข้ามาเกี่ยวข้องได้ครับ เนื่องจากการคัดเลือกจำเป็นต้องมีการมีอยู่ ของสิ่งที่คุณพยายามจะอธิบายมัน การคัดเลือกโดยธรรมชาตินั้น จะทำงานได้ ก็ต่อเมื่อมีเซลล์ที่มีระบบพันธุกรรม และสามารถสืบพันธุ์ได้ครับ หากไร้ซึ่งสิ่งเหล่านั้นอยู่ก่อน การคัดเลือกโดยธรรมชาติก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยครับ